นี้นะครับ ก็ผมและก็ครอบครัวขอเรื่องความปรารถนาดีขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ครับ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงบารมีความสำเร็จก็อยู่ใน
ครับ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ คุณพีรวัฒน์ นะครับและครอบครัวเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้คุณพีรวัฒน์และครอบครัวนะครับรวมถึงคุณแม่เอ้ยคุณแม่ แล้วก็ ครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงกิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ที่สำคัญก็ขอให้ เป็นที่พึ่งของ ข้าราชการตำรวจแล้วก็ประชาชนตลอดไป
ครับ ครับ ครับกราบขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ
ขอพรอ่า
ขอให้มีความสุขมากๆประสบความสำเร็จทำอะไรแล้วสำเร็จมีครอบครัวอบอุ่นแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะลูก
อ่า
อ่ะทีนี้ตาตาเต๋นะไม่เออไม่
มีความสุขมากๆก็ อ่า
อ่ะทีนี้
พี่วินบ้างอ่ะ
ทีนี้
พี่วิน
เออไม่ ไม่ขอพรแต่ขอนะให้ให้ให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะแล้วงานเนี่ยมันต้องดูแล้วอายุเยอะแล้วไปพักซะได้แล้วนะนะไปพักซะได้แล้วอ่ะ
หอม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 อร่อยอ่ะมามามา หอมไปข้างนึง
ยังไง
มาหอมหอม หอมหอมอ่ะหนึ่งสองสามครับ
พี่แหลนเชิญเชิญพี่
อยู่ด้วยกัน
เชิญพี่
ไม่สามคนไม่เอาอ่าหอมหอม
มามา
เนื่องใน วาระวันเกิดครบรอบครั้งที่จะถึงในวันที่เจ็ดนะครับผมและครอบครัวและคุณเกศคุณยศก็ร่วมกันนะครับว่าอวยพรขอคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็ สิ่งต่างๆที่คุณพีรวัฒน์เคารพนับถืออำนวยพรให้ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็การกิจการค้าขายใดๆก็ ให้เจริญรุ่งเรืองมีลูกค้าเยอะเข้ามาดูปุ๊บซื้อปั๊บ
อย่างนี้ต้องมาบ่อย
เออ
คำนี้ดีมากนะคะ
สุขภาพแข็งแรงให้น้องชาย มีความสุขนะครับทั้งครอบครัวลูกหลานมีความสุขหมด
ครับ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 กราบกราบขอบพระคุณว่าที่ผู้บัญชาการปีหน้า พี่โน่ขอพรหน่อยครับ
เออ ขอให้ คุณธีรวัฒน์นะคะ แล้วก็คุณแม่และคุณทัศวินแล้วก็น้องๆรวมทั้งครอบครัวด้วยนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้การค้ากิจการรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมารวยไม่รู้เรื่องเลยค่ะยิ่งขึ้นไปนะคะ
รวยต้องรู้เรื่องนะ
อายศเข้ามา
ขอให้คุณพีรวัฒน์และครอบครัวนะคะรวมทั้งคุณแม่ด้วยนะคะคุณพัชรินขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ
ขอบคุณนะครับ ครับพี่ยศครับ
ก็ขอให้ดรทั้งสองและคุณแม่นะครับกิจการลีเสงนะครับรุ่งเรืองที่สุดในย่านบางครับ แล้วก็ปีหน้าจะมาเป็นพ่อดีเด่น
โอ้
<laughs>
ขอบคุณครับ